สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องวินและจินฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะพามาคุยกันเรื่องการดูแลวัวท้องแก่ใกล้คลอดนะครับ เราจะดูแลกันอย่างไร เดี๋ยวตามไปรับชมด้วยกันเลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับแม่วัวท้องแก่นะครับตัววัวบรามันตัวใหญ่แม่วัวสีแดงวัวสาวนะครับตัวนี้เป็นแม่วัวสาว ท้องแก่ ท้องได้ประมาณ8 เดือนกว่าแล้วนะครับ ใกล้คลอดนะครับอีกไม่กี่วัน สักประมาณเดือนกว่าๆนะครับต้องช่วงนี้ก็ติดตามคอยระวังเขาหน่อย เราจะมาคุยกันว่า ถ้าแม่วัวใกล้คลอดแล้ว เห็น FC ชอบถามกันมาบ่อยๆนะครับว่าเราจะ ดูแลเขาอย่างไรต้องให้กินอาหารยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยทำคลิปเพื่อ แนะนำเพื่อนๆชาวเกษตรกรที่รักในการเลี้ยงวัวด้วยนะครับมาฝากกัน นะครับแม่วัวใกล้คลอด นมเขาก็จะเริ่มรังนมมันจะเริ่มหย่อนลงนะครับ แต่ว่าช่วงอายุ8 เดือนเนี่ยเขาจะยังไม่ นมจะยังไม่ลงเต้านะครับ แม่วัวถ้าใกล้คลอดแล้วนมก็จะลงเต้าช่วงใกล้คลอดไม่เกิน10 วันนะครับถ้านมก็เต่งตึงแล้วนั่นต้องระมัดระวังเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกทีหนึ่งตอนที่นมลงใกล้คลอดแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับส่วนตัวนี้ ตัวนี้ท้องอยู่ประมาณ6 เดือนนะครับตัวนี้ เป็นวัวสาวเหมือนกันนะครับผมเลี้ยงวัวสาวหมดเลยแต่ว่าวัวตัวนี้จะเป็น สายพันธุ์พื้นเมืองทางภาคใต้นะครับ เป็นแม่วัวชนแต่ว่าผมผสม พ่อพันธุ์บรามันไว้นะครับ เดี๋ยวก็มาดูลูกเขา ตัวนี้เป็นวัวสาวที่อายุ6 เดือนนะครับ บรรยากาศตอนช่วงเช้าผมก็จะพาเขามาล่าม ในทุ่งนานะครับพาออกมาล่ามไว้ทุ่งนาหลังบ้าน ให้เขาเดินแทะเล็มหญ้านะครับเพื่อ ไม่ให้วัวเครียดนะครับถ้าเราขังไว้แต่ในคอกบางทีเขาอาจจะเครียดผมก็เลยพามาล่ามไว้หลังบ้านแต่ถ้าเรา ขัง จำเป็นต้องขังไว้ในคอกเราก็พยายาม ให้เขาเป็นสัดส่วนของเขาตัวเดียวนะครับอย่าให้ไปปะปนกับตัวอื่นเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะอันตรายกับลูกในท้องเขานะครับอาจเกินการชนกันการกระแทกท้องเขาอันตรายนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เราเสียเวลาที่เราเลี้ยงมาตั้ง 7-8 เดือนแล้วนะครับเหลือแค่นิดเดียวเขาใกล้คลอด เราไปขังก็ไว้รวมกัน เดี๋ยววัวมันจะมีการกระทบกระทั่งนะครับมันท้อง ไม่ได้นะครับวัวต้องระมัดระวังนะครับ เราก็ปามาปล่อยไว้ผมส่วนตัวผมปล่อยไว้หลังบ้านนะครับ ก็มีอยู่6 ตัวผมก็ปล่อยไว้หลังบ้านหมดเลย ตัวนี้ก็ กลางวันก็ให้มันเละเต็มเล็มหญ้าไปนะครับ ตอนเที่ยงก็ เราก็ดูนะครับ ถ้ามันอยู่กลางแดดมากเกินไปแล้วก็พยายามพาเข้าร่มหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราไอ้ตรงบริเวณที่เราล่ามหรือเราปล่อยไว้มันมีร่มให้เขา ก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยให้เขาได้เล็มหญ้าและพักผ่อนของเขาไปนะครับ เพราะว่าวัวพวกนี้เขาจะไม่เครียดนะครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวอีกตัวหนึ่งที่ทำโปรแกรม ถ่ายพยาธิเม็ดเลือดไปให้นะครับวันก่อน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการเขาอีกทีหนึ่งให้ฟังนะครับ ส่วน2ตัวนั้นเป็นวัวขุนตัวน้อยนะครับวัวตัวผู้2ตัว ก็อยู่ล่ามอยู่ด้วยกันนะครับกลางทุ่งนา ก็คือทั้งแม่วัวอะไรเงี้ยผมจะพยายามแยกห่างสังเกตนะครับผมจะแยกออกห่างจากกันนะครับตัวนี้เป็นชาโลเล่วัวสาวอีกตัวนะครับตัวนี้ท้องได้ประมาณ2เดือนแล้วนะครับ ผ่าน3รอบแล้ว ตัวนี้ผ่าน3รอบตามที่ผมเคยทำโปรแกรมบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับ เขาท้องเขาเป็นสัตว์ตั้งแต่อายุ16เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบรรยากาศตอนเย็นนะครับผมก็จะ มาพาเขากลับเข้าคอกนะครับผมจะพากลับเข้าคอกประมาณ 3-4 โมงนะครับ พาปล่อยเขาแต่เขาก็จะเดินกลับคอกของเขานะครับ สังเกตนะครับผมจะไม่ให้เขาอยู่ใกล้กันนะครับผมจะให้เพราะว่าถ้าวัวอยู่ใกล้กันเดี๋ยวเขาจะชนเดี๋ยวอันตรายนะครับเพราะว่าตอนนี้ในฝูงนี่ก็จะเป็นวัวท้องอยู่ 3-4 ตัวแล้วนะครับ เราก็ส่วน หลังจากเขาเข้าคอกไปแล้วนะครับ แม่วัวท้องแก่ช่วงนี้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องบำรุงเขาเยอะนะครับ เพราะว่า วัว เราบำรุงเยอะมันไม่ดีต่อลูกเขานะครับ นี่เป็นวัวขุนหลังจากเอาเข้าคอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กที่ทำ ยาถ่ายพยาธิผิวหนังไปนะครับตัวนี้พยาธิผิวหนังเริ่มยุบหมดแล้วนะครับเริ่มขนก็เริ่มเรียบแล้วนะครับฉีดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งตัวนี้ขนเริ่มเรียบแล้วนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับเป็นวัวสาวตัวนี้ที่ถ่ายพยาธิเม็ดเลือดไว้นะครับตอนก่อนฉีด ผิวเขาไม่ขึ้นมันนะครับตอนนี้ขนเริ่มเห็นเป็นมันขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับแม่วัวท้องแก่นะครับการให้อาหารนะครับเราไม่จำเป็นต้องให้เขาเยอะนะครับช่วงอายุ ครรภ์ประมาณ8เดือน จนถึง9เดือนใกล้คลอดนะครับ เราต้องถ้าเราเคยให้อาหาร ข้นกับเขาอยู่เราต้องงดนะครับ ช่วงนี้เราให้เขากินแค่พอประทัง ให้เขาเคี้ยวเอื้องได้นะครับ ไม่ต้องให้อิ่มมากนะครับเพราะว่าถ้าเรากลัวว่า เราอัดอาหารก็ไปเต็มที่หรือหญ้า แบบให้เขากินแบบเต็มที่ไม่ยั้งนะครับ มันจะทำให้เกิดผลเสียเวลาเขาคลอดนะครับลูกเขาจะตัวโตนะครับ ลูกเขาจะตัวโตและทำให้แม่วัวเนี่ย คลอดยากซึ่งมันจะอันตรายกับแม่วัว นะครับต้องระวังนะครับ เราอย่า เสริมอาหารอย่าเป็นห่วงเขามากเกินนะครับบางคนเป็นห่วงมากให้อาหารเยอะไปนะครับ ปกติผมให้ตัวนี้ผมจะให้กินอยู่เต็มรางหญ้าหมดเลยนะครับตอนนี้ผมก็ลดหญ้าลงนะครับเหลือครึ่งหนึ่งให้เขากิน ส่วนตัวนี้อายุ6ท้อง6เดือนก็ยังให้หญ้าได้เยอะอยู่นะครับผมยังไม่ลดหญ้าลงนะครับตัวนี้ยังกินหญ้าเยอะ นะครับ เราให้เขากินแค่พออิ่มสำหรับวัวท้องแก่นะครับให้จำไว้นะครับ วัวท้องเนี่ยเราบำรุงเขาได้ตั้งแต่ผสมพันธุ์มาจนกระทั่ง ได้ประมาณ 6-7 เดือนนะครับเราให้เขากินให้เต็มที่เลยครับช่วงนั้น ร่างกายเขาจะได้สมบูรณ์อ้วนดีนะครับ แต่ว่าพอผ่าน7 เดือนไปแล้วนะครับ เราต้องค่อยๆลดหญ้าลงนะครับ ถ้าใครเป็นห่วงไม่ ก็คือให้เขากินฟางตอนกลางคืนก็ได้นะครับโดยไอ้ลดหญ้าลงนะครับส่วนหัวอาหารไม่ต้องเสริมให้เขาแล้วนะครับต้องหยุดเลยนะครับ เพื่อ เขาจะได้ไม่ดึงสารอาหารไปบำรุงตัวลูกเขาจนกระทั่งลูกเขาโตนะครับและทำให้คลอดลำบากนะครับ เดี๋ยวแม่วัวตัวนี้ ถ้าวันคลอดผมจะทำคลิปการคลอดของเขาให้ดูอีกทีนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับ และอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ